ติดตามลมหายใจเข้าออก ก็ได้สมาธิ พอเรารู้สึก รู้สึก รู้สึก ได้ความระลึก ระลึกใส่ เป็นสติ สัมปชัญญะ สองอย่างนี้ควบคู่กัน จะช่วยเราได้ เราจะได้พึ่ง เราจะได้อาศัย ถ้าสติเราอ่อนแอ เราจะยาก เราจะผิดพลาด การเดินทาง เราจะย่างหรือจะใช้พาหนะ รถยนต์ เราก็ต้องมีสติคุม ถ้าสติเราบ่ดี เราจะพลาดโอกาส การคิด การเว้า การกระทำ ทั้งคิด ทั้งพูด ทั้งทำ ก็ต้องมีสติ ถ้าเราบ่มีสติ ก็อาจจะผิดพลาด การตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็ต้องอาศัยสติ มีสติปัญญาจึงเกิด เราทุกคนสามารถพัฒนาเอา แต่เราต้องพัฒนากายวาจาใจของเรา กายเราต้องให้ถูก ถูกกรอบ ถูกกฎ ถูกกรอบกฎหมาย เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในกรอบกฎหมาย เราต้องเข้าใจเรื่องกฎธรรมชาติ ให้เราอยู่ในกรอบในกฎ ทั้งกฎหมายทั้งกฎธรรมชาติ วาจาเราก็ต้องให้ถูก ความคิดเราก็ต้องให้ถูก เราเป็นผู้มีศีล โดยที่บ่ได้ไปสมาทานเอาศีล แต่เราเป็นผู้มีศีลโดยความถูกต้อง ถ้าเราไปท่องเอาข้อศีลปานาอทินนากาเมมุสาสุราเม เราก็สิเป็นผู้ท่องจำได้ข้อศีล แต่เราบ่มีศีล เราฝึกเราปฏิบัติเนี่ย เราสินุ่งสีลายสีขาว ก็เพียงแต่สี แต่เราเป็นผู้มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา รู้ค่าชีวิต เข้าใจเรื่องชีวิต เรารู้ว่าเรานี่เป็นเพียงแต่ธาตุดินน้ำไฟลม ประกอบกันเข้า มีธาตุหลายๆอย่าง มีธาตุ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หลายๆธาตุมาประกอบกันเข้า มีตนโต มีธาตุอากาศ มีธาตุวิญญาณเกิดขึ้น เราเป็นเพียงแต่ธาตุประกอบกันเข้า เราเป็นเพียงแต่ความบ่เที่ยง อยู่ในกายของเรา มีความยึดมั่นถือมั่น ຕົນໂຕລາວເອງ ຄວາມຮູ້ສຶກນຶກຄິດຂອງລາວເອງ ປະກອບກັນແລ້ວມີຄວາມຍຶດໝັ້ນຖືໝັ້ນ ຜູກສິ່ງນັ້ນ ຜູກສິ່ງນີ້ ມັດຕິດກັບລາວ ລາວເອງຍິນດີພໍໃຈກັບສິ່ງນັ້ນສິ່ງນີ້ ກັບຄົນນັ້ນຄົນນີ້ ກັບເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ ລາວເປັນຄົນຕິດໂລກ โลกມັດເອົາເຮົາ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັດເອົາເຮົາ ລາວຮູ້ວ່າມັນມີສິ່ງນີ້ ລາວຕ້ອງຝຶກຕ້ອງປະຕິບັດ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ສິ່ງນັ້ນສິ່ງນີ້ມັດເອົາເອົາລາວ ບໍ່ໃຫ້ຄົນນັ້ນຄົນນີ້ຜູກຕິດກັບເຮົາ ບໍ່ໃຫ້ເລື່ອງນັ້ນເລື່ອງນີ້ທັບຫົວໃຈລາວ ລາວຮູ້ລາວເຂົ້າໃຈວ່າຮູບລາວນີ້ບໍ່ທ່ຽງ ຮູບຍິງຊາຍຮ່າງກາຍ ລວມທັງສັດນ້ອຍສັດໃຫຍ່ບໍ່ທ່ຽງ ແລ້ວກໍເປັນທຸກ ຮູບບໍ່ທ່ຽງ ຄວາມສຸກທຸກກໍບໍ່ທ່ຽງ ຄວາມຈື່ຈຳກໍບໍ່ທ່ຽງ ຄວາມປຸງແຕ່ງກໍບໍ່ທ່ຽງ ຄວາມຮັບຮູ້ກໍບໍ່ທ່ຽງ ລາວຮູ້ລາວເຂົ້າໃຈເລື່ອງນີ້ ລາວພິຈາລະນາ ຈິງຫຼືບໍ່ຈິງ ຫຼືວ່າທ່ຽງ โลกใบอยู่อาศัย โลกที่เราอยู่อาศัย โลกหน่วยใหญ่ใบใหญ่หน่วยนี้ ก็เป็นโลกบ่เที่ยง โลกไม่เที่ยง ทั้งตัวเรา ทั้งโลกอยู่อาศัยก็ไม่เที่ยง ร่างกายเราบ่เป็นตัวตนเราแท้ เป็นเพียงแต่องค์ประกอบ บ่แม่นตัวตน ความสุขทุกข์ก็บ่แม่นตัวตน ความจื่อจำก็บ่แม่นตัวตน ความปรุงแต่งก็บ่แม่นตัวตน ความรับรู้ก็บ่แม่นตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงบ่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงบ่แม่นตัวตนดังนี้ พวกเฮาทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว โดยความเกิด โดยความแก่ โดยความตาย โดยความโศก ความร้องไห้รำพัน ความบ่สบายกาย ความบ่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย เราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว เราทั้งหลายเป็นผู้ถูกความทุกข์ยั่งเอาแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงยั่งเอาแล้ว เฮาทั้งหลายเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว เฮาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า ทั้งนำกันทั้งหมดนั่นแหละ จะจนจะรวย ก็มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า ทำอย่างไร การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ เราจะรู้ เราจะแจ้ง มีแต่การฝึก มีแต่การปฏิบัติ มีแต่การจัดสรรชีวิตเจ้าของ ให้เข้ากรอบเข้ากฎ ให้เข้าอยู่ในทางสายกลาง หนทางอันประเสริฐ ทุกคนในโลกใบนี้ควรเดิน เราควรปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อให้รู้ธรรมชาติ ให้เข้าธรรมชาติได้ ปฏิบัติสมควร ถ้าเราปฏิบัติได้ ผลก็เกิดอยู่กับเรา จะบวชหรือบ่ได้บวช ก็ขึ้นอยู่กับการประพฤติตน การปฏิบัติตน การพัฒนาเอาตน ก็ขอให้เฮาผู้ที่ได้เข้ามาฝึกมาปฏิบัติ เอาแท้เอาจริง เอาใจใส่ กับการได้สูตรได้อ่าน การได้ยินได้ฟัง เฮาโชคดีแล้ว เฮาได้อ่านคำตรัสคำสอน มีผู้แปลให้เราฟัง มีผู้แปลไว้ให้เราได้อ่าน ให้เราเข้าใจ เป็นภาษาไทย เป็นภาษาลาว ขอให้เราเอาใจใส่ในคำสอน ขอให้เราเดินตามทางที่พระองค์ตรัสสอนไว้ พยายามละบาปทั้งปวง พยายามทำความสะอาดให้ถึงพร้อม พยายามชำระจิตของตนให้ขาวสะอาด ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เฮาทุกคนต้องมีขันติ มีความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เฮาจะมีนิพพานเกิดขึ้น คันเฮาอดทนอดกลั้น พื้นฐานเฮาดี เฮาสร้างแต่สิ่งดีๆ ชีวิตเฮาก็มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้น เราก็ดี เราก็เย็น เราก็เป็นสุข ทุกตนทุกคนก็จะได้เพิ่มความดีความเย็น จะได้มี จะมีความสุขตามเรา เราต้องเอาแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นผู้ที่บ่กำจัดผู้อื่น บ่ทำร้ายผู้อื่น เป็นผู้บ่เว้าร้าย เป็นผู้บ่ทำร้าย เป็นผู้รู้จักสำรวม เป็นผู้รู้จักประมาณในการกิน การใช้ การจ่าย กินดื่มใช้จ่าย เป็นผู้รู้จักการนอนการนั่งในที่อันสงัด เป็นผู้รู้จักทำให้ความมั่นเกิดขึ้นอยู่ในตัว อยู่ในชีวิตเรา ความมั่นประกอบทำจิตของตนให้เย็น เราชาวพุทธเราต้องเอาคำสอนของพระพุทธศาสนามาไว้ในหัวใจ ชีวิตของเราจึงจะปลอดภัย เราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้ โลกใบนี้ทับเอาเราบ่ได้ เราจะหลุดพ้นจากโลกใบนี้ สร้างเอาเอง สร้างมงคลสามสิบแปดประการเอาเอง ทำพระนิพพานให้แจ้งเอง เราต้องเหนือสรรเสริญนินทา เหนือดีใจเสียใจ ฮักชังสุขทุกข์ จิตของเราจึงสิบ่มีธุลีกิเลส จิตของเราจึงสิเป็นจิตเกษมศานต์ ทุกคนยังมีโอกาส เราเลือกทำได้ ขอให้ทำตามพระองค์ประสงค์ตรัสไว้ จิตเราจะใส ใจเราจะว่าง เราจะได้ความสะอาด กายวาจาใจเราสะอาด บริสุทธิ์บริบูรณ์ ญาณเราจะแจ้ง ญาณเราจะสว่าง ญาณใหม่แจ้งก็เป็นสาให้ญาณเก่า ญาณเก่าก็เข้ามาได้ ญาณแต่เก่าๆฝังอยู่ในกายของเรา ก็จะมีโอกาสขึ้นมา เราเป็นผู้พัฒนาเอาจึงได้ ก็ขอให้ทุกตนทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง จงเอาไปพินิจพิจารณา เอาไปสั่งสา เอาไปตีราคาเบิ่ง และขอให้พอใจในการฝึกการปฏิบัติ ตามหลักตามทาง ตามหลักการพระพุทธศาสนา ขอให้เราอยู่ในทางสายกลาง ขอให้เราเข้าใจธรรมจักรที่พระองค์รู้จัก รู้จักก่อทุกข์ เราต้องรู้ก่อทุกข์ เราต้องรู้ก่อสุข เรามีเกิดมีแก่มีตาย ถ้าเราบ่ฝึกเราจะทุกข์เพราะความแก่ความเจ็บความตาย ชีวิตของเราจะถูกความโศกเศร้าร้องไห้ รำพึงรำพันครอบงำ จะถูกสิ่งที่เราประสบพบพ้อบ่เป็นที่ฮัก บ่เป็นที่พอใจครอบงำ จะถูกสิ่งที่เราพลัดพรากจากเราไป สิ่งที่พลัดพรากจากเราไปครอบงำเรา ให้เราทุกข์ เราจะมีความปรารถนา จะถือความปรารถนาครอบงำเรา เพราะว่าบ่มีไผจะสมหวังตามความปรารถนา เราต้องเข้าใจว่าก่อทุกข์มันมีอยู่จริง ชีวิตทุกชีวิตต้องมีเรื่องพลัดพรากจากไป ต้องมีเรื่องประสบพบพ้อ ต้องมีน้ำตาไหล ถ้าเราบ่ฝึก ใจเราจะทะเยอทะยานขึ้น จะเกิดกามมากมายหลวงหลายท่วมทับชีวิตหัวใจของเรา จะเป็นน้ำกาม บ่มีน้ำบริสุทธิ์ จะเกิดอารมณ์ทางตา จะเกิดความอยากได้อยากมีเกิน พอได้แล้วมีแล้วบ่อยากมีเป็นทุกข์ ตัณหาทั้งสาม เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก ก่อเป็นกองเป็นกอง จะปักเฮา จะครอบงำเอาเฮา เฮ็ดแนวใดเฮาสิชนะได้ มีแต่การฝึกการปฏิบัติ ปฏิบัติแบบใด กำหนดรู้ทุกการเคลื่อนไหว กำหนดรู้ อยู่ที่กาย อยู่ที่ใจ อยู่ที่อารมณ์ อยู่ที่อาการ เฮาจะรู้ เฮาจะรู้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เฮาจะกำหนดได้ เฮาจะละได้ เฮาสามารถละได้ เฮาจะแจ้งขึ้น แจ้งขึ้น เฮาจะเกิด เกิดมีมรรคมีผล สิ่งดีงามอยู่ทางข้างในจะเกิดขึ้น จักขุจะเกิด ญาณจะเกิด ความสงบก็จะเกิด ความรู้ยิ่งก็จะเกิด ความรู้พร้อมก็จะเกิด เป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน สิ่งดีงามอยู่ทางในจะเกิดขึ้น จักขุเกิด ญาณเกิด ปัญญาเกิด วิชาเกิด แสงสว่างเกิด เกิดอยู่ที่เฮานี่แหละ เกิดอยู่ที่ผู้ปฏิบัติ เกิดได้มากน้อยขึ้นอยู่กับผู้ที่ปล่อยวางเป็น ถ้าเฮาฝึกเฮาปฏิบัติ เฮาบ่ต้องการอยาก อยากเห็นก็บ่อยาก อยากรู้ก็บ่อยาก อยากได้ก็บ่อยาก ก็ขอให้ทำไป อย่าเอาความอยากมาเป็นอุปสรรค เฮาต้องขัดเกลาเอาสิ่งที่ปิดบัง สิ่งที่ทับอยู่หั่น ขัดเกลาออก ยกย่อออก ยกออก ยกออกเลย เฮาก็จะถึงเอง เอาคุณงามความดีของเฮานี่แหละ หนึ่ง เราต้องรู้ สอง เราต้องเข้าใจ เข้าใจในหลักในทาง ทุกคนถ้าเอาใจใส่นำตนเอง ตนเองต้องหลุดพ้นได้ เฮามีหน้าที่ช่วยเหลือตนเอง เฮาควรช่วยเหลือตนเอง เฮาจะไปเอาไผมาสวดให้เฮาฟัง ร้อยคนพันคน ก็ไม่เท่าเราสวดเองดอก เราสวดเอง เราอ่านเอง เรารู้เอง เข้าใจเอง ขอให้เราเอาใจใส่ ระลึกรู้สึกในการสวดการอ่าน เรารู้เราแจ้ง ผู้อยู่ในกายเราก็จะรู้ก็จะแจ้ง ในการติดตามเบิ่งตัวเอง ตรวจสอบเบิ่งตัวเอง ย่านเผลอ ย่านลอย ย่านมีความผิดพลาด ย่านเกิด เราต้องเบิ่งเราเอง ถ้าสติเรายังบ่ทันแก่กล้า ตาเรามองเห็นก็เอาเข้ามา หูได้ยินก็เอาเข้ามา จมูกหูกลิ่นก็เอาเรื่องเข้ามา ลิ้นชิมรสก็เอาเรื่องเข้ามา กายสัมผัสก็เอาเข้ามา แนวคิดกระทบใจปึ๊บ อดีตอนาคต เรื่องนั้นเรื่องนี้ ปุ้งขึ้น หัวใจเต็ม จนแน่นอัดอัดอัด ชีวิตเราก็ถือพวกเขาชักนำ พวกเขาลากเดิน เราบ่เป็นตัวเราเอง เป็นพวกที่เข้ามาอยู่ในหัวใจ เป็นพวกที่เข้ามาสอดอยู่ในกายของเรา ชักนำชีวิตเรา ครอบงำชีวิตเรา ที่นี่เราอยากรู้เราอยากเข้าใจ บ่ยาก หนึ่งต้องฝึกต้องปฏิบัติ สองต้องเอาใจใส่ระมัดระวังอย่าผิดพลาด ต้องเพียรระวัง ต้องเพียรละสิ่งบ่ดีออก ต้องเพียรสร้างคุณงามทำความดี ต้องเพียรรักษา ต้องเข้าใจเอา เอาใจใส่ เบิ่งเจ้าของ มองดูเจ้าของ ชีวิตเราจะมีมรรคมีผลขึ้นมาเอง เราต้องมีศรัทธาต่อพระศาสนาอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าคลอนแคลน อย่าเอาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่ง นอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้เราปล่อยเราวางออก ของดีอยู่ทางข้างนอก ดีเป็นกอง เพราะแม่เฒ่า ใจเราดี สติปัญญาเราดี เรามีวิชา เรามีความรู้ความแจ้ง ดีที่สุดก็คือเราเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง ตามความเป็นจริง เราจึงสิเหนือโลกใบนี้ได้ เหนือได้เหนือเสีย เหนือรวยเหนือจน เราจึงสิเป็นคนอยู่รอดปลอดภัย ปลอดภัยจากสิ่งเบียดเบียนครอบงำ แต่ความแก่ความเจ็บความตายปราศจากบ่ได้ดอก แต่อาจจะมีน้อย เจ็บก็เจ็บ แต่เราก็ชนะความเจ็บ แก่ก็แก่แล้วก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดา ตายก็ตาย เพราะบ่มีใครจะล่วงพ้นความตายไปได้ เราต้องเห็นว่าเรามีความเกิดเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ต่อไปเราก็มีความตายเป็นธรรมดา บ่มีใครจะล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะทำกรรมอันใด ทั้งดีทั้งชั่วเราก็ต้องได้รับผลของกรรม ชาวพุทธทั้งหลายต้องเข้าใจถึงคำตรัสคำสอน ต้องรู้ ต้องเข้าใจ ต้องเอาแท้เอาจริง เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะบอกให้เรารู้จัก รู้จักเรื่องที่เราจะพ้นได้ ผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่ง ผู้นั้นจะเห็นความจริงอันประเสริฐ สี่ด้วยปัญญาอันชอบ คือเราจะเห็นความทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเราจะแจ้ง ทุกข์เพราะอันใด ทุกข์เพราะเหตุ เหตุอันใด เราจะค้นเห็น เราจะสาวหาเหตุ เราจะเห็นกกเห็นเหง้า เหตุที่พาให้ทุกข์ เรื่องที่พาให้ทุกข์ ปัญหาที่พาให้ทุกข์ เราจะละเหตุได้ เราละเหตุได้ ทุกข์มันก็ต้องดับลง และเราจะพยายามหาวิธีออกจากทุกข์ให้ได้ ถ้าเราบ่มีการฝึกบ่มีการปฏิบัติ เราออกบ่ได้ดอก เพราะสิ่งชั่วยั่วยวนหลาย สิ่งหลอกตาหลอกใจหลาย มีแต่การฝึกการปฏิบัตินี่แหละ ถ้าเราบ่เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่ง ไผสิบอกเรา หัวใจเรามีแต่พวกเจ้าภูมิเจ้าที่ มีแต่พวกเทพพวกพรหม พวกเทพพวกพรหมบ่แม่นพวกรู้พวกแจ้ง เป็นพวกวิญญาณบ่ทันรู้บ่ทันแจ้ง ก็ขอฝากให้เอาแท้เอาจริง เอานำกัน พระอยู่ในกายของเรา จึงจะช่วยเราได้ เรามีสายติดต่อเข้าหาพระ สายของเราดี เราก็จะได้แต่ผู้ดีๆเข้าไปช่วย ไล่แต่ญาณรู้ญาณแจ้งเข้ามาช่วยเรา สิ่งบ่รู้บ่แจ้งจะถูกผลักดันออกไป เอาการฝึกเอาการปฏิบัติมาเป็นที่พึ่ง เอาแนวทางปฏิบัติ เอาหนทางที่พระองค์ตรัสไว้ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นที่พึ่ง ที่นี่หรือที่หลักสามสิบแปดหรือที่ใด ถ้ามีแม่พระอยู่ แม่พระขอให้เอาอย่างนี้ ถ้ายังเอานอกนี้ปฏิบัติไปก็เสียหน่วย มรรคผลเกิดบ่ได้ดอก เพราะมีผู้บ่รู้บ่แจ้ง ปิดกั้น ตันทางระหว่างเฮากับพระ เฮากับพระบ่สามารถเชื่อมต่อเข้าถึงกันได้ สายเฮาบ่ดี ก็มีแต่พวกบ่ดีเข้ามา คือคนเรา มีความโลภ ความโกรธ ความหลง มีความเห็นแก่ตัวแก่ใจ มีความอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวร เป็นผู้บ่มีความดี สิ่งบ่ดีเกิดขึ้น ภูมินรกก็อยู่ในชีวิต อบายภูมิเต็มอยู่ในชีวิต ภูมินั่นก็เข้ามา ภูมินี้ก็เข้ามา พอชีวิตมีแต่เจ้าภูมิเจ้าที่ บ่มีผู้รู้ผู้แจ้ง ผู้รู้ผู้แจ้งมีแต่ถูกขับ พวกบ่รู้บ่แจ้งเข้ามา ความคิดเกิดก็เกิดไปในทางลบ คิดไม่ดีก็เว้าไม่ดี ทำก็ไม่ดี โมโหโทสะเกิด โมโหโทสะก็ไปหาคนอื่น ยังไม่ตายก็ไปทำลายคนอื่น ไปเป็นเจ้าหนี้เจ้ากรรมนายเวร ผู้เป็นกลางผู้จองเวร เราก็มาโทษแต่ว่า โอ้ย เรามีบาปมีกรรมมีเวร พอเราสร้างบาปสร้างกรรมสร้างเวร เราก็ต้องได้รับ ไปแล้วมันก็กลับเข้ามา คือลูกเราผู้มันไม่ดีนั่นแหละ บ่ฮู้จักคุณค่าของคุณค่าชีวิต บ่ฮู้บุญคุณพ่อแม่ ไปติดหมู่ไปติดเพื่อน สร้างความบ่ดี ไปเอาหมู่บ่ดีเข้ามา วุ่นวายบ้านเรือน ฆ่าพ่อฆ่าแม่ วิญญาณของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราบ่มีการพัฒนาเอาวิญญาณของเรา ชาติใดเราก็มีวิญญาณครอบงำ วิญญาณเราเองครอบงำ วิญญาณคนอื่นครอบงำ เราต้องพัฒนาเอาให้วิญญาณกลายเป็นญาณรู้ญาณแจ้ง